The future is bulletproof. The aftermath is secondary. It's time to do it now and do it loud. Killjoys, make some noise.
Drugs, give me drugs, give me drugs. I don't need it, but I sell what you got. Take the cash and I keep it. Eight legs to the wall. Hit the gas, yellow wall. And we crawl, and we crawl, and we crawl. You be my detonator. Love, give me love, give me love. I don't need it, but I'll take what I want from your heart. And I keep it in a bag, in a box. Put an X on the floor. Give me more, give me more, give me more. Shut up and sing it with me. From my security to every enemy. We're on your property, standing in reformation. We're pulling artery and plastic surgery. Keep your apology, give us more detonation.
อยู่ในช่วงรายการหมีน้อยพาทัวร์นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปดูการเข้าสีกันว่าว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างไปเลย อ่าครับสีสีแรกเราไปก็คือสีแดงครับเดี๋ยวเราไปดูเลย
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไหมพอถ้าจับได้พอถ้าจับได้มาแต่ในป่าเลี้ยงมาสามปีมันน่ารักดีมันน่ารักนักนะตั้งชื่อมันว่าตั้งชื่อมันว่ามีพ่องพ่องเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไหม
อ่าต่อไป อ่าต่อไปเดี๋ยวเราด้วยไป สีม่วงสีม่วงสีม่วง ครับนี่ก็คือการซ้อมสีนะครับ ซึ่ง จะเป็นอย่างนี้ ทุกๆปีนะครับ
มันตัวไม่ใหญ่มันตัวไม่ใหญ่คนดำดำคนมันสะอาดคนมันสะอาดนาลูบคลำหนูชอบขยำหนูชอบขยำหนูชอบขยำ
กูอยู่นี่กูอยู่นี่มึงถ่ายใครกูอยู่นี่ ครับในทุกปีนะครับที่เราจะซ้อมสีกันส่วนมากคนที่จะแต่จะเป็นน้องมหนึ่งครับ อันนี้คือสีม่วงครับ ครับ อ่าตอนนี้เราก็มาถึงสีฟ้าแล้ว
เห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไหมมีไม่สบายมีไม่สบายเลยไม่อาบน้ำจากคนสะอาดจากคนสะอาดกลายเป็นเหมือกดำใครๆก็ค้ำใครๆก็ค้ำถ้าว่าเห็นมีเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมาเห็นมีหนูมังไหม
สีของผมเองไม่มีใครเลย ดูจาก แล้วไม่มีใครเลย เอาวันนี้รายการของเราก็บอกไปแล้วช่วงหมีน้อยพาทัวร์เราจะมาพาทัวร์ พาไปทัวร์ทุกสีเลย
พวกสัตว์ทั้งหลายพวกสัตว์ทั้งหลายที่ได้ดมกินนี้สวยไปกินนี้สวยไปลอยตามลมมาแมวขึ้นคบกันได้ดมดมสองตัวเห็นมี
เอาละครับผมตอนนี้เราก็ถึงที่สีเหลืองแล้วนะครับ
เห็นมี เห็นมีใครเห็นมีมั่ง
โอ้ยคืนมาก
เห็นมี เห็นมี เห็นมีไม่เห็นมีมัน
ลุงก็เคยเห็นเหมือนกันละหลานเอ้ย แต่เป็นหมีของกิ๊กลุงที่ชื่อยายเมียน
นะครับผมต่อไป
หมีแก่ๆคงไม่ใช่หมีที่ละหลานกำลังตามหาอยู่ตอนนี้
สีเขียวนะครับสีสุดท้าย ของกีฬาสีของเรา
Listen up, you young punk. I've had it up to here with your loud noise, your loud clothes, and your loud music. Now what do you have to say for yourself?
ชื่อตะวันบุญลือครับ ครับตามคำที่อยากจะบอกกีฬาสีปีนี้
เซฟลูกหนึ่งเซฟลูกหนึ่ง เกมมันมาก ผมง่วงครับ แดดร้อนมาก กูแชมป์มวยครับ กีฬาสี หน้ากูไม่นะฟ้าน่ารักครับสนุกจัง มันสวยมาก น่ารักดี ไออาร์ตกาก ไม่รู้ครับ ไม่รู้ครับ รักสีเหลือง กูชาวยวนร้อนสัตว์ครับ มันมากๆ เบื่อชิบหาย มันห่วยมาก เขียวแชมป์ครับ แดงโหดสัตว์ กูแชมป์มวย ไม่มีแล้วกูเฉยๆครับ น่าเบื่อมาก ผมหล่อมาก สนุกโคตร ดีดีดี พูดมันฮามันเซ็งโคตร ไม่มันเลย ก็ดีนะ มันกากมาก ไม่รู้อ่ะโวยเถอะครับ ลุ่มล่ามมาก ร้อนเฮียเฮียโคตรเฮียครับ มันร้อนมาก
เจ็บมาก
มันหนุกมาก
น่าเบื่อ ง่วงนอนมาก
ไม่สนุก
ไม่สนุก
มันเหี้ยมาก มันร้อนมาก
จับตกรอบ กูปวดขี้ห่วยได้อีก มันเลิศมาก ตักนุ่มจุง ได้เหรียญเงินครับ น่าเบื่อว่ะ เข่ากูเจ็บ ไม่สนุก
สนุกมาก
สนุกดี มันดีครับ ก็ดีนะ
มันแปลกมากฟ้าเยี่ยมค่ะ ไม่รู้อ่ะ มันสุดยอด มันเลิศมาก
น่ารักมาก มาได้ด้วยครับ
มันห่วยมาก
Baby, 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 I'm awfully crazy. Off some rock, off Patron, shit, whatever's tasty. We don't got no manners, hanging off the rafters. Let's go drink a drink, a hundred bucks, you on that last us. Check my style, take a good look, I'm fresh, bitch. In my whip with the music so loud, I'm deaf, bitch. Getting brains at a red light with people watching. If you show up already toe up, this is what you say. Sorry for party rocking. And if you blacked out with your sack out, this is what you say. Sorry for party rocking. And if you throw up.
อ่าครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงครับหมีน้อยพาทัวร์นะครับวันนี้เราจะพามาเที่ยวสตูดิโอหมีน้อยทีวีนะครับว่ามันจะวุ่นวายขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันเลย
เฮ้ห้าสามชาติกลับมารู้ไหมว่าคนไทยสามชาติกว่าใครฮือห้าสามชาติถูกใจนี่ก็ตามสบายใครจะร้ายกว่ากันนะมีเท่าไรก็ใส่ไม่ต้องยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องแคร์ใครจะไม่ถูกใจฝรั่งถามแล้วก็บอกว่ามีไทยแต่ไทยแต่ไทย I like be you
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้ฉัน
อ้าวตอนนี้เราก็อยู่กันที่สตูดิโอแล้ว
เปิด
ไอ้เหี้ยอะไร
โอ้ยโอ้ยจังหวะอย่างนี้
เรื่องการโยนเรื่องเข้าไปในกล้องไกด์ทำอะไรไกด์ทำอะไร
ออนเสร็จเน็ตดีโอ้ยพูดดัง
ออน
โอ
ไอ้เหี้ยกล้องมัน้ถ่าย
ยโอ้ยจะทำอย่างนี้ฉันทำยังไงอะ
เอาเหรอ ฮะ ไหนซากูติวชีวะให้เนี่ยนิวอยู่
ไม่เอาไม่เอา
นิว นิวเรียนชีวะอยู่นะ
เอาอย่างนี้หรือเอา
เรียนเฟส
รูปไม่ชัดเลยอะ
อย่าง
อ่าครับตอนนี้สตูดิโอเราวุ่นวายมาก
ของ
ดัง
โอ้ย น้ำอ้วนอ่ะ ไอ้ควายไม่ไม่อ้วนหรอกมึงก็อันด้วยนะคุยอะไรเออ
อีอ้วน เออดูออน
ไอ้เหี้ยมิกกูชนะมึงเจ็ด
เฮ้ยยิ้มก่อน
กูชนะมึงเจ็ดศูนย์
เฮ้ย
โย่มา
อ่ะ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ไม่ทำไม่อะไรเล่นเกมเล่นเกม
ตอน วิ่งครับเกมวิ่งครับ เพิ่งกลับมาครับเพิ่งกลับมา
เอาซะหน่อยครับ เอาผมต่อไปเราไปดูห้อง
เติ้ลกล้วย
สตูดิโอกันเลย
เติ้ลกล้วยโย่กล้วย
ชื่ออะไรครับ
ไม่เอา
ไม่น้อย นี่คือห้องสตูดิโอของเรานะครับ ถือว่าเละไปหมดแล้ว ผมว่า
สุดยอด
เอาผมนี่คือสตูดิโอของหมีน้อยครับ เสียนะ